นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ อย่าลืมร่วมบริจาคให้ยูนิเซฟด้วยกันนะครับ โดยผ่าน UNICEF for Every Child นะครับสำหรับเด็กทั่วโลกนะครับ โดยบริจาคให้ยูนิเซฟเนี่ยเราจะได้ช่วยเด็กๆจากให้พ้นจากการขาดแคลนอาหารขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนได้ยูนิเซฟก็มีคุณครูไปสอนนะครับ สถานที่ไม่ปลอดภัยยูนิเซฟมีกองกำลังเจ้าหน้าที่ใจดีไปช่วยเด็กๆนะครับ แล้วก็โดยโอนเงินผ่านธนาคาร เพื่อเข้าบัญชีองค์การยูนิเซฟนะครับ บัญชียูนิเซฟเท่านั้นนะครับ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ หรือสแกน QR Code นี่ไปเลยจ้า แอดคุยกับเจ้าหน้าที่ยูนิเซฟหรือสแกน Line Official UNICEF Donation นะครับ เพื่อสนทนากับท่านเจ้าหน้าที่เพื่อจะขอใบเสร็จนะครับ เพื่อจะไปลดหย่อนภาษีก็ได้นะครับ บริจาคแล้วก็เซฟหน้าจอไว้นะครับ เซฟหน้าจอมือถือไว้นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ Line Official UNICEF Donation นะครับบอกว่าขอใบเสร็จเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วก็ขอใบอนุโมทนาบัตรด้วยนะครับ ก็ได้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนพ็อปกันไปนะครับ เราจะมา unbox กันนะครับ วันนี้ unbox อีกแล้ว unbox ล็อต3โอเยมา ต้องมา ขอบคุณท่านวีนาการทสอนนะครับ และทีมงานนะครับ ท่านที่ส่งมาให้นะครับ ให้เราได้ unbox กันนะครับ วันนี้เราก็จะมา unbox กันอีกแล้วนะครับ แน่นอนว่าในการ unbox ของผมนั้น ผมจะต้องใช้กรรไกรผมจะไม่ใช้คัตเตอร์ เพราะว่าเด็กๆทำได้นะโอเค อันดับหนึ่งเด็กๆดูก่อนนะครับ ว่าเด็กๆต้องการที่จะเรียกอะไรนะ ต้องการที่จะทำยังไงนั่นแหละนะครับ ต้องการที่จะทำยังไงนะครับ เราก็ดูกล่องว่าถ้ากล่องแน่นหนาขนาดนี้เราจะตัดจุดไหนและเก็บจุดไหนไว้ใช้นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านมา ในบางครั้งเราต้องดูทรงของกล่องนะครับ บางทีเราจะต้องแกะเป็นแผ่นเดียวก็ได้นะ เคสไหนถ้าฝาปิดแน่นนะฮะ ปิดบนแน่นปิดล่างแน่น แนะนำว่าแกะเป็นกล่องซิการ์ไปเลย แกะเป็นกล่องซิการ์คืออะไร คือแกะเป็นเปิดฝาบนไปเลยนะครับ แกะทั้งแผ่นนี่นะฮะ เราจะคัดนะฮะดูนะฮะเราจะคัดในโซนข้างล่างนะครับ รอบๆนี้นะครับ เราจะคัดรอบๆแทน เราจะไม่คัดตรงกลางนะครับ ถ้าคัดตรงกลางปุ๊บมันจะเสียพื้นที่เนาะ เราก็จะคัดโซนรอบๆแทน ซึ่งผมเห็นแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้มีรอยเยินใช่ไหม เราจะคัดตรงนี้กันนะครับ โอเคทุกท่าน เราจะคัดรอบนี้กัน ง่ายมาก ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราเริ่มคัดกันเลยดีกว่า มา อันนี้ขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่คัดให้ดีกว่านะ เพราะว่าค่อนข้างจะยากนะ แต่ก็ได้แหละ ก็คนมันชอบนี่ใช่ไหมคนมันชอบก็ต้องได้ เราชอบสไตล์นี้เราก็ทำสไตล์นี้นะครับ ได้ไหมก็ได้นะ มีอะไรที่ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องได้สิ เห็นไหมฮะ แค่เราแกะด้านข้างมุมหนึ่งปุ๊บ ที่เหลือเปิดได้ละ จบไหมฮะ จบเลย ตัดปุ๊บ คือพวกนี้โทษนะฮะ พวกนี้จะอยู่ที่แรงตึงผิวเนาะ โทษนะฮะ โทษนะฮะ เขาเรียกว่าแรงตึงผิววัตถุนะฮะ ถ้าแรงตึงผิวเท่ากันปุ๊บ มันแกะไม่ออก แต่ถ้าแรงตึงผิวไม่เท่ากันปุ๊บ แกะออกเลย นี่นะฮะ เป็นตัวอย่าง ทีนี้เราก็แค่แกะออกมานะครับ แล้วก็ unbox กัน ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ unbox รอบ 3 บล็อกจริงๆนะเธอ บล็อกล้วนๆเลย มีบิลด้วย บิลเต็มหมดเลย ดีไหมก็ดีดิ ใช้แทน bubble เอาไปทำเป็นอะไรดีล่ะ บับบับหรือไง บับบับ ไม่ใช่ bubble แล้วนี่ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ อย่าด้นต่อนะฮะ หามุมต่อครับ อย่ายอมแพ้ เราไม่ด้นต่อฮะ ถ้าด้นคือพัง เรารู้แล้ว ถ้าด้นคือพัง เราหามุมลุยต่อเลยฮะ เราเจอจุดอ่อนด้านหลังปุ๊บ เราเล็งแหละ เล็งปุ๊บ เราคัดปั๊บ จบฮะ เราคัดด้านล่างออกจบเลยทีนี้ เห็นไหมฮะ เราจะคัดด้านล่างนะครับ เราจะไม่คัดด้านบน เห็นไหมฮะ เราเจอมุมจุดล่อแหลมเขาละ จุดอ่อนเขา แล้วก็ตัดจุดอ่อนเลยปุ๊บ วิ่งปั๊บ วิ่งปุ๊บ ระวังมือนะฮะ เราใช้คัตเตอร์ เราจะมือแหก ถ้าเราใช้กรรไกรเราจะปลอดภัย เห็นไหมฮะ แค่นี้ แค่นี้ครับ เจอมุมตรงไหนปุ๊บ เข้ามุมตรงนั้นก่อนเลย เน้นมุมนะฮะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่ส่งมาให้นะครับ ทุกอย่างที่ส่งมาให้ขอขอบคุณมากๆเลย เราจะทำการเก็บแล้วก็เตรียมตัวใช้งานต่อนะครับสำหรับทุกท่านวันนี้ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันมีอะไรนี้ มีบับเบิ้ลไทยจ้า โอ้ พระเจ้าจอร์จ น้องอยู่กันเยอะมาก น้องอยู่กันเยอะมาก ไม่โกหก เรามาดูกันนะครับ มีใครอยู่มั่ง รถพี่เหมียว รถกรมทางจ้า กรมทางญี่ปุ่น รถผสมปูนจ้า วิ่งได้ด้วยของโทมี่ด้วย ว้าว รถผสมปูนจ้าของพี่จีนได้ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส รถ 10 ล้อพี่จีนจ้า ไม่เป็นไร งานญี่ปุ่น รถบัส บัสสึ บัสสึน้ำเวียดจ้าโอ้เยี่ยมเลยมีรถทัวร์โอ้เจ๋งนะ นี่บัสสึ นี่ก็บัสสึน้ำเวียดเหมือนกันเจ๋ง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  แล้วนี่ก็ ซิคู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  แจม นี่ก็ รถพี่จีนจ้าแต่รถทำญี่ปุ่นนะสำหรับคนญี่ปุ่นโอ้ดีจังเลยขอบคุณ เรามา unpack กันนะครับอย่าเพิ่งตะลึงใจเย็น นี่ รถยกจ้า รถยกต้องมานี่ โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โคมัตสึจ้าโคมัตสึ ไอตัว track หรือว่าตัว ตะขาบเขาไม่มีแล้ว ตัวตัดก็ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ซีเรียส เรามารีวิวอย่างเดียวนะครับขอบคุณมากนี่จ้า รถไฟฟ้าญี่ปุ่นนี่รถไฟฟ้าญี่ปุ่นรุ่นเก่าสมัยสงครามโลก ปัจจุบันก็ยังมีอยู่บางที่นะ รถไฟฟ้าขึ้นดอยอ่ะ นี่ก็รถโทมิกะญี่ปุ่นจ้าของนามเวียดจ้ะ โทมิกะมาจากนามเวียดโอเค แล้วนี่จ้า รถ ญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นรถยกญี่ปุ่นแต่ว่ามาจากพี่จีนจ้า
ไข่ไก่ก็มีมาให้บริการนะครับมาแล้วครับรถรับแลกรับซื้อโทรศัพท์มือถือเก่าก็มีครับ
ร
ท่านใดมีโทรศัพท์เก่ามือถือเก่าก็นำมาแลกของใช้กับเราก็ได้นะครับ
ถยกญี่ปุ่น จากน้ำเวียดจ้า
เลือกมาแลกเหยื่อลองคานกับเราก็มีมาให้บริการนะครับมาแล้วครับรถรับแลกรับซื้อโทรศัพท์มือถือเก่าท่านใดมีโทรศัพท์มือถือเก่าก็นำมาแลกไข่ไก่ของดีของใช้กับเราก็ได้นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถรับแลกรับ
โอ้เยอะนะ ว้าว รถสนามบินจ้าของวิลลี่พี่จีนจ้า
มาแล้วครับรถรับแลกรับซื้อโทรศัพท์
นี่คืออะไรอ่ะนี่โทมิกะปะ อันนี้โทมิกะนะครับนี่โทมิกะนะโทมิกะ1โทมิกะ2นี่จ้าโทมิกะพัมพัมพัมพระดำพระดำพัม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  โทมิกะญี่ปุ่นอ๋อโทมิกะญี่ปุ่น เขาพอลอนะ เรารู้แล้วล่ะว่าทำไมเขามากันแบบสุดๆไปเลย นี่ก็เป็นถ้าเราเดาไม่ผิดนะอันนี้นะครับน่าจะเป็น London Bus นะ ของไมสโต London Bus เป็นบัสขาวนะจ๊ะ นี่จ้า ทัวร์ต้องมาวิลลี่ Made in China ไปเลยจ้าวิลลี่ China รถขนจ้า แคตเตอร์ฟิลล่า แคตเตอร์ฟิลล่าแคตเตอร์ฟิลล่า มาจ้า แล้วก็นี่ โทมิก้าจ้า โทมิกะจ้า อันนี้ไมสโตรป่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แยกไว้ก่อนเนาะ อันนี้ไม่รู้ที่มาเนาะ เราแยกไว้ก่อน ไหนไหนดี ไว้นี่ มา มา นี่จ้า แมทเทลไหม แมทเทล เฮ้ย Ambulance นี่ Ambulance ก็มีด้วย Ambulance ของแมทเทล ว้าว เดี๋ยวเรารีวิวกัน เดี๋ยวเรารีวิวกันนะครับ ทุกท่านดาราทุกท่านที่มาเราจะดูแลเป็นอย่างดี อันนี้เป็นชิ้นส่วนจ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหาที่ประกอบกัน มา ดูกันต่อ นี่จ้า โทมิกะจ้า มิตซูบิชิ Made in อะไรนะ China โทมิกะ มิตซูบิชิ ใช่ไหม Made in China ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร Made in China จ้า จะมีนามเวียดกับ China เนี่ย China จำได้ อันนี้โทมิกะ Made in China จ้า นี่ก็เป็น sliding SWAT Police อันนี้เป็นรถกระเช้านะครับ รถกระเช้าเหมือนรถดับเพลิง แต่เป็น SWAT SWAT ก็คือเป็นของ police นะครับตำรวจ คุณตำรวจ อันนี้ของพี่จีนจ้า นี่คือรถพี่จีนจ้าจำได้เลย แต่ว่ารถพวกนี้ผลิตให้คนญี่ปุ่นเล่นนะ ให้เด็กญี่ปุ่นเล่นนะเออนี่ Fire Engine Made in Japan จ้า นี่ พี่ญี่ปุ่นของเรา พี่ญี่ปุ่นมีหนึ่งคัน พี่ญี่ปุ่นมีสองคัน มีอีกนี่ อันนี้ก็ Fire Engine ใช่ไหม Fire Engine อันนี้เป็น Made in China จ้า แต่มีเขามีเบาะด้วยนะ บางคันไม่มีเบาะนะ โทมิกะนะฮะ แล้วก็มาดูกัน มีอะไรมากตื่นเต้นฮาโตบัส Made in อะไร